สวัสดี เห็นไหม เห็นกล้องไหมลูก น้องภูมิครับ สนับสนุนน้องภูมิด้วยนะครับ น้องภูมิ1 ปีกับ2 เดือนครับผม ลูกแม่โบกับพ่อน้อย มีพี่3 คน พี่อะไรลูก พี่ซัน พี่สิงหา พี่ข้าวหอม จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับใหม่ลูก สวัสดีครับผม ความดื้อของน้องภูมิเต็มห้องแล้วดูลื้อที่ ขนาดไม่ใช่ห้องนอนนะเนี่ย ถ้าห้องนอนล่ะ วันนี้น้องภูมิเข้ามาตากแอร์ในห้องครับ ครับ <laughs> คุยละคุยละ เอาไหมวะ เอาไหม กินไหมครับ กินไหม ลูกครึ่งท่าเอ้ยโอ้ยแม่พูดภาษาอะไรแล้วไม่รู้ ครึ่งใต้อีสานนะครับ พัทลุงขอนแก่นจ้า อะไรครับ เอากินกล้วยทอดอีกแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อย อร่อยไหม ย่า บุย อร่อยไหมครับ อาบุย อุ๊ กัดฟันอีกแล้ว แล้วลื้ออะไรทั้งห้องแล้วน่ะ ทำอะไร อ้าวไม่มัมน้องมัมครับ น้องภูมิมัมแล้วลูก ไม่มัมครับ เออเอ๋ ตาเอ๋ จ้าเอ๋ สวัสดีครับ น้องภูมิเด็กดื้อมารายงานกับใคร กับป้าป้านานาแล้วครับ อุ๊ย <laughs> ครับ อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องอาเลย จ๊ะเอ๋ อุ้ยล้ม ดื้อปะ ดื้อปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องภูมิครับ ดูความดื้อของนาง เต็มห้องเลยหรือ นี่ไม่ใช่ห้องนอนนะคะ ห้องนั่งเล่นของเด็ก เด็กอะไร เด็กภูมิ เด็กภูมิ ห้องนั่งเล่น เปิดแอร์ช่ำๆเลย ครับ เป็นลูกช่างแอร์ขายแอร์ติดแอร์นั่งเล่นอยู่ในห้องแอร์ ค่าไฟบานเลยละบาทนี่ ใครจ่ายค่าไฟ ฮะได้เงินเลียวก็จ่ายค่าไฟเหรอลูก ครับ ได้เงินจาก Facebook ก็จ่ายค่าไฟให้น้องเหรอ ครับ ได้เงินจาก Facebook จ่ายค่าไฟให้น้องเหรอลูก <laughs> จ๊ะเอ๋ เกาะติดตามเด็กชายภูมิ เด็กชายวงสวัสดิ์สงจันทร์จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ ห้องนี้ยังไม่ทาสีเลยดูพี่ก็หอมเขียนข้างฝาสิโอ้ แอ จ๊ะเอ๋ เงี้ยเงี้ยเงี้ยตึงจ๊ะตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงจ๊ะตึงตึง ตึงจ๊ะตึงตึงเร็ว ตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงจ๊ะตึงตึง ไหนเต้นดิ ตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึง อ่ะตึงจ๊ะตึงตึง ตึงจ๊ะตึงตึง ตึงจ๊ะตึงตึงเร็ว ตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงจ๊ะตึงตึงจ๊ะตึงจ๊ะตึงตึง